บริษัทสยาม ไอ เอ็น Corporation จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนพลาสติกคุณภาพสูง สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบโรงงานที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมและรักสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง รองรับการผลิตชิ้นส่วนโรงงานได้เป็นจำนวนมาก มีการดำเนินธุรกิจการค้าที่มั่นคงมาอย่างยาวนาน ระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหนึ่งในบริษัทอุตสาหกรรมในประเทศไทย ที่ให้ความใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยมีการบริหารและการจัดการโรงงานอย่างเป็นระบบตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรมของบริษัทสยาม ไอ เอ็น Corporation จำกัดกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมสรายุทธเกษมวันนะครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับ อยู่ในส่วนของฝ่ายผลิตนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูรายการผลิตนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างเครื่องที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดพลาสติกนะครับ ชิ้นงานของเราตอนนี้ที่ผลิตอยู่เป็นเซนเซอร์นะครับของโอมรอน เราใช้เครื่องที่มีความทันสมัยนะครับ แล้วก็มีความละเอียดสูง มีความปลอดภัยสูงครับผม อย่างเครื่องนี้เป็นโซดิกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน เป็นระบบ servo motor นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันก็สามารถผลิตได้ทั้งงานอิเล็กทรอนิกส์จนไปถึงงาน auto part ชิ้นส่วนรถยนต์ได้เลยนะครับจำนวนในการผลิตแต่ละวันนะครับผมก็ตัวนี้ cycle time อยู่ที่ สิบห้า วินาที ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน ชิ้นต่อวันนะครับผมตอนนี้ผลิตชิ้นงานของออมรอนครับผมเป็นเซนเซอร์ ก็อย่างตัวนี้เป็นชิ้นงานใสนะครับ ผลิตด้วยพลาสติก พี ซี ใส อันนี้เป็นชิ้นส่วนของเซนเซอร์เหมือนกัน ส่งออมรอนเหมือนกันส่งญี่ปุ่นนะครับ นอกจาก พี ซี ใสแล้วเนี่ยตัวอื่นเราก็ยังสามารถทำได้นะครับ อย่างเช่นพวกไนลอน พี บี ที หรือว่าจะเป็น เอ บี เอส พวกนี้ก็ทำได้นะครับผม อย่างเช่นชิ้นงานเครื่องนี้ก็เป็นเม็ดพลาสติกไนลอนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นลูกค้ามากิตะ เป็นสว่านนะครับผม เป็นชิ้นส่วนของสว่าน ออเดอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะประมาณ สามสี่หมื่นชิ้นต่อเดือนนะครับผม ตัวนี้ผลิตได้วันละประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงแปดพันตัวครับผม ในส่วนของชิ้นงานอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางเราอยากนำเสนอนะครับเป็นก็เพราะว่าเป็นชิ้นงานที่ผลิตค่อนข้างยากแม่พิมพ์ค่อนข้างซับซ้อนนะครับผมเป็นชิ้นงานเป็นลักษณะของใบพัดเครื่องซักผ้านะครับของโตชิบ้า ตัวนี้ลูกค้าก็อยู่ที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่ซับซ้อนก็คือชิ้นงานตัวนี้เวลาผลิตต้องใส่ทั้ง ตัว insert ปลอก insert นะครับแล้วก็มีตัวแหวนที่อยู่ข้างใน ใส่ insert ถึงสองชิ้นนะครับผมเวลาผลิตเนี่ยก็จะใช้เครื่องแนวตั้งที่สามารถผลิตได้ทั้งสองคอ ก็จะช่วยเพิ่มจำนวนในการผลิตในแต่ละวันได้มากขึ้นก็ตัวนี้ผลิตได้หนึ่งวันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ชิ้นวัตถุดิบที่ใช้เป็นไนลอนเป็น พี เอ หกหก ตัวนี้คุณสมบัติก็คือแข็งแรงนะครับไม่แตกหักง่ายแล้วก็ทนไฟครับผมเมื่อผลิตเสร็จแล้วก็ส่งให้ทางแผนก คิว ซี ตรวจสอบ เพื่อส่งให้ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งครับผม
ชิ้นงานที่เห็นนะครับก็เป็นงานใหม่ตัวหนึ่งของ ลูกค้า Panasonic ครับผมเป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน ก็ตัวนี้ความพิเศษของมันก็คือเป็นการผลิตแบบต้องใส่ insert ถึงสี่ตัวนะครับพอผลิตออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปใส่เครื่องตัดขา runner ออก แล้วก็ ทำการจัดเก็บเรียงเข้าเพื่อส่งให้แผนกต่อไปความพิเศษของเครื่องนี้อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามี ระบบกล้อง เพื่อตรวจสอบแม่พิมพ์เพื่อป้องกันการเสียหายของแม่พิมพ์ก็จะเป็นกล้องที่จับลงไปที่แม่พิมพ์จุดที่เราใส่ insert ก็เพื่อป้องกันบางทีพนักงานเนี่ยใส่ชิ้นงานไม่ตรงจุดแล้วก็ใส่ไม่ครบหรือว่า insert มันใส่แล้วมันหล่นลงไปข้างล่างเพราะว่าถ้า insert หลุดหรือว่าใส่ไม่สุดเนี่ยจะทำให้แม่พิมพ์เสียหายก็ใช้ระยะเวลาการซ่อมค่อนข้างนานลักษณะการทำงานของมันก็คือเวลาที่พนักงานใส่ insert ไม่ตรงจุดอย่างเช่นใส่ใส่แล้วไม่สุดที่กล้องก็จะเตือนไฟสีแดงขึ้นมาว่า เอ็น จี พอขึ้น เอ็น จี ปุ๊บพนักงานก็จะไปต้องไปตรวจสอบที่แม่พิมพ์ว่า insert ตัวไหนมีปัญหาก็ทำการ reset เคลียร์นะให้ให้มันโอเคแล้วก็กดสตาร์ทใหม่ก็จะสามารถทำงานต่อได้เลยได้กล้องตัวนี้มาติดตั้งเพื่อ safety ในส่วนของแม่พิมพ์ของลูกค้าด้วยนะครับ
ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของงานสกรีนนะครับหลังจากงานบางตัวเนี่ยหลังจากที่ฉีดออกมาแล้วจำเป็นต้องมาสกรีนตัวหนังสือที่ชิ้นงานนะครับอย่างเช่นงานตัวนี้เป็นชิ้นงานของลูกค้า Panasonic ต้องมีการสกรีนตัวหนังสือสีทองลงบนชิ้นงานไป แล้วก็หลังจากนี้ก็ พิมพ์เสร็จส่งให้ ทางแผนก คิว ซี ตรวจสอบแล้วก็ทำการส่งให้ลูกค้า แผนกนี้เป็นเป็นเป็นห้องสกรีนครับแต่ว่าจะมีเครื่องอยู่หลายแบบอย่างเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องแพดเขาเรียกว่าแพดนะครับใช้วิธีการใช้ลูกยางเนี่ยปั๊มสีจากแม่พิมพ์มาใส่ที่ชิ้นงานเพื่อให้เป็นลายตามที่เราต้องการนะครับอีกเครื่องหนึ่งนะครับในห้องสกรีนก็จะเป็นเรียกว่าเครื่องสกรีนเลยนะครับเพราะว่าเป็นหลักการของการสกรีนโดยใช้ ผ้าสกรีนขึงแล้วก็ใช้สี แล้วก็มีการปาดใส่ชิ้นงานลงไป ชิ้นงานตัวนี้ก็จะเป็นของลูกค้าอมร่อนนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ติดกับเครื่องจักรนะก็ จะมีการสกรีนสีเงินลงไปบนขอบชิ้นงานตรงนี้ อย่างงานตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยากเพราะว่าใช้ skill ในการทำงานกว่ากว่าจะทำงานได้โอเคทุกตัวเนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึกฝนพอสมควรนะครับ อย่างวันหนึ่งก็ผลิตได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ชิ้นต่อวันนะครับ สกรีนเสร็จแล้วก็ส่งให้ทางแผนก คิว ซี ตรวจสอบเพื่อส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง ครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนของงานประกอบนะครับผม อย่างงานตัวนี้ ก็จะมีการฉีดเสร็จแล้วต้องมาเอา เหล็กเนี่ยที่ว่าเขาเรียกว่า filler นะครับ ประกอบเข้าไปในตัวชิ้นงานในรูนะครับ ก็จะเป็นเครื่องประกอบหน้าตาประมาณนี้ ก็ชิ้นงานนี้ก็ ส่งญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นลูกค้าออมรอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ งานตัวนี้เป็นวัตถุดิบ พี บี ที ครับผม คุณสมบัติคุณสมบัติของ พี บี ที ก็คือทนไฟนะครับไฟไหม้แล้วไม่ลุกลามกลายเป็นถ่านนะครับตัวนี้จะส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในชิ้นส่วนของ เซ็นเซอร์ที่ว่าอยู่ในอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องจักรครับผมเพราะว่าไม่ไม่ติดไฟหนึ่งวันจะผลิตได้ประมาณ สี่พัน ชิ้นนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนุรดีหนูเผือกนะคะ ชื่อเล่นชื่ออบเชยค่ะ มีหน้าที่รับผิดชอบทางแผนก คิว เอ ค่ะ ในส่วนของทางแผนก คิว เอ นั่นก็คือเป็นการเรียกว่าเป็นการประกันคุณภาพของทางบริษัทนะคะ ซึ่งการทำงานของบริษัทเราจะมีนโยบายคุณภาพในการควบคุมการทำงานค่ะ ก็คือลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลกำไร คุณภาพต้องดี ลูกค้าพึงพอใจและพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นทางบริษัทของเรายังมีระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ ซึ่งช่วยเป็นการประกันคุณภาพเพื่อความไว้วางใจของลูกค้าในผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ ถ้าเรามีระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ในการควบคุมระบบการทำงานนี้จะทำให้ลูกค้าไว้วางใจในผลิตภัณฑ์แน่นอนค่ะ และส่วนแผนก คิว เอ นะคะ ก็เป็นการประกันคุณภาพก็เริ่มจาก หนึ่ง ก็คือเป็นการตรวจงานทุกชั่วโมงค่ะ ก็คือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรปัญหาของชิ้นงานต่างๆ ทางเราก็จะต้องตรวจสอบทุกชั่วโมง เพื่อสกัดกั้นไม่ให้งานเสียหลุดไปยังแผนกถัดไปค่ะ แล้วก็สองนะคะ ก็เป็นการตรวจ final ค่ะ ก็คือการตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะส่งต่อไปให้ลูกค้าค่ะ ทางบริษัทของเราก็มีระบบการประกันคุณภาพนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าไว้วางใจ เชื่อใจในในผลิตภัณฑ์ของเรา พร้อมทั้งบริการหลังการขายที่เราพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างรวดเร็ว เพื่อความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ
รับรู้ถึงความต้องการของลูกค้าอย่างแม่นยำ สู่ความเป็นเลิศด้านการบริการ ใส่ใจทุกชิ้นงานในการส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงถึงลูกค้า ร่วมมือร่วมใจพัฒนาเพื่อสิ่งแวดล้อมของเรา บริษัท สยาม ไอ เอ็น คอร์ปอเรชั่น จำกัด
ทำงานด้วยใจไปด้วยกันสัมพันธ์ที่ดีมีคุณภาพมากมายเย้